เพื่อนๆเอสเอง <coughs> ครับเพื่อนๆเอสเองไปเยอะเกม Stick Man นะครับผม ผมก็จะมาเล่น Stick Man ก็แหละ ผมก็จะมาปลดล็อกอันนี้นะครับหนึ่งร้อยเพชรมาเลยกัน ไม่ได้อ่านอะไรทั้งสิ้นแล้วผมก็ปลดล็อกเลย <coughs> รู้ด้วยครับว่าจะได้ด่านอะไร ช่วงนี้บ้านผมก็เริ่มมียุงนะ อุ้ย โบกุดฟรี เราไม่ใช้ก็ได้นะเอาจริงๆ แล้วก็ไป เก็บเอาพ่อบดนะเพราะพ่อบดลาตันละ ยิงเลยแล้วกัน เป็นคนยิงเนี่ย โอ้แล้วมันเกิดมาเป็นซอมบี้ด้วยไง ลืม โบ get out get out เอ้ยมันยังไม่ตาย get out get out bro get out bro get out bro ดูกัดครับตอนนี้ บ้านผมเริ่มมีอยู่ครับ ผม get out bro ฟังแหละ get out ก็เกิดได้ยินเสียงผมลุกไปไหนนะครับ ก็แสดงว่าผมลุกแบบหลบยุงอะเนาะ ไปเร็วๆพ่อมดเร็ว ผมยิงหัวให้พ่อมดแล้วเนี่ย หัวแตก หัวแตกอุ้ยโคตรแม่นนะครับอุ้ยโหมันไอ้นี่พอดี หัวแตก ไม่ไปโดน ถ้าเกิดขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย damage อันนั้นคือโดนหัวแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะคือโดนหัวแน่นอน ดีอ่ะโดนหัว ไปเลย หาแหละ ต้องยิงอุ้ยมัน damage แรงมากเลยตัวทอง โอ้ยให้บอทมันเล่นไปก่อนแป๊บนึง คือนักดาบมันคือนักดาบมันนะมันเป็นตัวที่ดีอยู่นะก็คือเวลาตายมันก็สามารถช่วยได้ เวลาตายมันก็ยังแบบชุบชีวิตตัวเองเกิดขึ้นมาได้ มันเลยเป็นข้อดีของนักดาบตัวนั้นนะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยดี โอ้ย ยุงเยอะครับช่วงนี้ เร็วเสกบอลไปฆ่าบ้านบ้าน ตีบ้านมันให้พังเลย เฮ้ยเริ่มไม่ดีละ เริ่มเดินเพราะมันเริ่มโดนพ่อมดละ เฮ้ย Easy มากครับ พอเลิกบท easy เฮ้ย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  นึกว่าจะมีสปาร์ตันตัวใหญ่มาที่มันเป็นซอมบี้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวบอกกลับบ้านรับแต่ผมก็เข้าไปในบ้านแล้วไปตีเลย นี่รับชนะแหละ easy เลิฟทันโต ผมก็มีอีกร้อยเพชรเนาะเพราะฉะนั้นก็จะไปซื้ออีกอันหนึ่ง นี่ด้วยกัน โหมด hard ไปเลย อะไม่มีตัวทอง bro มันน่าจะเป็น ด่านพิเศษ เมื่อกี้มันเห็นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่ามันจะ drop โกให้ ให้มาแค่สามพันห้า ว้าว ผมว่าผมตายอ่ะ แค่สามพันห้าที่น้อยมากเลยนะ ให้ที่อัพมาตั้งสิบเจ็ดเลย ผมว่ามันน่าจะมีให้เยอะเพิ่มละ ไม่ได้แค่นี้หรอกอันนั้นมันก็น้อยไป อีซอมานาโมชิวูซีอีโตจูไฟ เอโวปอลโฟนีไล อิซามามีเวซีอินาเกซี บุกเลย ป่ะ ตอนนี้ก็ได้จะนานพอสมควรเพราะฉะนั้น เฮ้ยกันโล่ดิ โอ้โหแล้วดูดิ ให้เกินผมมาแค่นั้นล่ะแล้วผมจะอยู่ยังไง ให้เกินมาแค่สามพันห้าค่าอัพให้โอ้ยนี่ให้เพิ่มแล้วเนี่ย น่าจะแบบพ่อมด พ่อมดสปาร์ตันผมก็ได้จะแค่นี้แล้วแหละ ยักษ์เลยอัพไปตันเลย อุปาหอกไปแล้วอ่ะ ต่อให้ อ๋อก็ว่าไปผมกระเด็นไปเรื่อยๆเลย สกัดไว้ เฮ้ยอุ้ยพ่อมดโดนไปได้เลย ตายครับ ตู้มอย่างนี้ โอ้แล้วพ่อมดเราอยู่ข้างหน้าด้วย เฮ้ย หลีกทางให้พ่อมดก่อนจะตายเออ ต้องวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปตีพ่อมดครับ โหดทางเดียวแล้ว วิ่งเข้าไปตีพ่อมดแล้วบอกว่าเผื่อโดน เอออย่างนั้นแหละ ผมเสกยักษ์มาแล้ว โอ้กดเสกผิดตัว อุ้ย อันนี้พ่อมดสี่ตัวก็ถือว่าโหดมากเลยนะ ตู้ม ระเบิดเรียบร้อย โอ้ไปมาเรื่อยๆเลย พ่อมดมาสอง ผมแค่ไปชิดผนังแล้วก็หยิบ ที เกือบตายเกือบตายหนึ่งตัวแล้ว ยักษ์มาแล้ว เสกมาสองตัวเลยนะ อุ้ย ปุกกระทืบ โอ้ยไม่โดนเฉยเลย ไป ไปเพื่อนลุยตู้ม แล้วก็ตีตีตี ไอ้แคนเกมรถคือตอนนี้ผมไม่ให้เป็น ผมไม่ให้ใครเป็น leader แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องที่แบบมันมีคนไปแก้เตะกันล่ะ ก็อุตส่าห์ให้ leader ทุกคนเพื่อที่จะแบบรักษาทีมไง คือถ้าเกิดมันไม่มีแบบไม่มีคนเตะผมก็จะให้ไปอย่างนั้นละอันนี้พูดตรงๆเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมรถถูกไหมผมก็จะให้มีคนมีคนทุกคนเป็น leader หมดเลย แต่ผมจะต้องดูคนหนึ่ง ที่เชื่อใจสุดๆให้เป็น leader คน เป็น leader สองคนแล้วเพราะว่า ถ้าเกิดผมแบบปล่อยให้ผมเป็น leader คนเดียวผมไม่ได้เล่นเลยคือคือ leader คนเดียวมันก็ได้นะมันก็ไม่แปลกอะไรแต่มันก็แบบ ผมไม่ได้เล่นไง ก็ต้องมีคนเป็น leader แต่มันจะมีปัญหาเรื่องเตะกัน ผมก็เลยจะเชื่อผมมีคนเชื่อใจแล้วหลายคน หลายคนอยู่ ไม่เรียกว่าเชื่อใจเรียกว่าอยู่นานแล้วก็เป็นคนที่คอยเตือน แล้วคราวนี้ผมจะเสกตัวยังไงเพราะตัวผมมันไม่ตายโอเคไปเลย แล้วก็กลับบ้านก่อนแล้ว Are you serious right now, bro? ตีบ้าน ขอดูครับขอดูสิบสี่ฟุบ โยนเลยเอาไปโยนล่ะเฮ้ย โยนสิ ไม่เข้าไปโยนแต่เข้าไปแทงแทนแต่เลย เอาโยนแล้วโยน คุยเลือดไหลไปน้ำเลยดูดูดู ชุบอุ้ย เรียบร้อยครับชนะแล้ว easy แต่เอาจริงๆเกมนี้มันบอกแบบไลฟ์สดเล่นยาวๆนะเพราะมันแบบ เพราะมันแบบ เขาต้องเรียกว่ายังไงดีอะตาหนึ่งมันหลายสิบนาทีแล้วทำไมมันไม่มีตีกันเนี่ย ตีไปสิจะได้จบจบ เออนี่ไงบอกจบ โอเคก็เพื่อนๆไปได้ไปกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องเพจนะครับโอเค bye goodbye ก็ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ผมว่าผมจะ อีนี่ไปเรื่อยๆที่ผมคิดไว้ผมก็จะเก็บกล่องแบบให้เยอะๆแล้วค่อยไปสูบนะครับ แต่ไม่ต้องไปเติมนะไอ้พวกขีบสมบัติอะไรพวกเนี้ยมันไม่คุ้มเลยนะเวลาเติมอะเล่นเองดีกว่าครับเกมนั้นละ โอเคก็เพื่อนๆวันนี้ไปกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วก็ติดตามช่องเพจนะครับโอเค goodbye goodbye.